ขอบคุณนะครับที่ช่วยกรุณาตรวจสอบแล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยครับแล้ววันหลังก็คงได้เจอกันครับขอบคุณนะครับ
นะครับสิ่งที่พวกเราควรจะรู้คือการที่ มีการตั้งแคมเปญโทรศัพท์ไป นะครับด่าคณะกรรมการการเลือกตั้งโจมตีคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องรับรองชัชชาติให้ได้ อันนี้มีความผิดตามกฎหมายนะข่มขู่ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับถ้าไปดูหมิ่นก็โดนข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานอีกนะครับเรื่องนี้มันสามารถตรวจสอบได้โทรศัพท์เข้าไปหมายเลขมันบอก นะครับหมายเลขบอกชื่อที่อยู่ระบุบุคคลได้ชัดเจน สิ่งเหล่านี้ใช้กฎหมู่ทั้งนั้นเลยเหนือกฎหมายจำได้ไหมฮะ ม็อบสามนิ้วจะอ้างเรื่องของเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยสุดท้าย ปากประชาธิปไตยแต่การกระทำกลายเป็นเผด็จการนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของการที่รับรองไม่รับรองชัชชาติเนี่ยก็คงชัดเจนไปแล้วนะผมบอกล่วงหน้าไปแล้วว่าชัชชาติได้รับการรับรองแน่นอน นะครับพอกกต.รอเวลาเลื่อนมาหนึ่งวันปรากฏว่ามีเรื่องมีราวเกิดขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะจนกระทั่งเข้าสู่การรับรองของชัชชาติ
สวัสดีครับพวกเราเป็นนักแสดงจากละครเรื่องหงฟ้าครับผมโอชาคิด
การณัฐชาค่ะ
กิฟสุบิชาค่ะ
วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พวกเรานะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไปงานเดินวิ่งการกุศล Run to End Polio ครั้งที่สองค่ะ
ที่หาดทรายหน้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาค่ะ
วัตถุประสงค์คืออะไรครับ
เพื่อนำรายได้ไปใช้ในโครงการขจัดโรคโปลิโอให้หมดไปจากโลกนี้ค่ะ
และงานนี้นะคะเป็นความร่วมมือของโรตารี่ภาค สามสามห้าศูนย์ ร่วมมือกับเมืองพัทยานั่นเองค่ะ
อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปเจอกันที่เมืองพัทยาครับผม
ต้องไปซ้อมวิ่งแล้วทุกวันเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงไปก่อนละ ดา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  ดาดาดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
จะไปซ้อมวิ่งที่ไหนครับ
พักจะต้องเบรกเลย ต้องไปออกวิ่งซ้อมให้ร่างกายแข็งแรงเพราะว่าโรตารี่ภาค สามสามห้าศูนย์ รวมกับพัทยาเขาจัดงานวิ่งมาราธอนมินิมาราธอนกันชื่องาน Run to End Polio ครั้งที่สองเราต้องไปช่วยกันนะครับที่พัทยาริมหาดเลย ตอนนี้ผมต้องออกไปซ้อมก่อนไปซ้อมวิ่งไปซ้อมวิ่ง <laughs> เดี๋ยวไม่ ลืมบอกสตาลืมบอกวัน วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราไปเจอกันที่พัทยาริมหาดเลย แล้วไปเจอกันนะครับสวัสดีครับไปวิ่งก่อนนะและนี่ครับท่านผู้ชม ทุกคนจะได้รางวัลนี้ทุกคนเลยในงานพัทยามินิมาราธอนโดยโรตารี่ภาค สามสามห้าศูนย์ กับเมืองพัทยา
ครับวันนี้สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมายื่นคำร้องต่อกกตในวันนี้ก็เนื่องสืบเนื่องจาก
อ่าเชิญเชิญเชิญ
การหาเสียง เลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครและการเลือกตั้งสก ที่ผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ ปรากฏว่า ท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร ก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยัง ผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งผู้ว่าและสก ว่าให้เร่งรีบเก็บป้ายนะครับหาเสียงตัวเองให้ออกไปจาก พื้นที่ติดป้ายหาเสียง ให้แล้วเสร็จภายในสามวันนะครับ ซึ่ง หลังจากครบสามวันแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่ายังมี ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้ว่าและก็สกเป็นจำนวนมาก ที่ละเลยเพิกเฉย ปล่อยให้มีป้ายหาเสียง แขวนหรือติดตั้งอยู่ในพื้นที่ ริมถนนบ้างในตรอกซอกซอยต่างๆบ้างเต็มไปหมด ชี้ให้เห็นว่า ผู้สมัครรับเลือกตั้งเหล่านี้ เน้นอยากจะมาเป็นตัวแทนของประชาชนแต่ไม่ได้สนใจในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายแต่อย่างใด เรื่องนี้สมาคมก็เลยนำความ นำพยานหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ไว้ที่สถานีตำรวจในพื้นที่ต่างๆแล้วตั้งแต่สน.ดอนเมืองสน.สายไหมสน.สุวินทวงศ์สน.ลำผักชีนะครับและอีกหลายๆสน.หลังจากนี้ จะตามไปตรวจสอบให้หมดนะครับแต่ว่าเนื่องจากวันนี้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเริ่มมีการพิจารณารับรองผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้ว่าและก็สกในหลายๆพื้นที่เขต ซึ่งสมาคมเห็นว่า กรณีการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของ ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งสกเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าผู้สมัครเหล่านี้ไม่ได้ให้ความสนใจกับการปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งเป็นกฎหมายพื้นฐานง่ายๆ แต่ก็ยังละเลย แล้วภาษาอะไรจะไปบริหารบ้านบริหารเมืองหรือไปคิดออกข้อบัญญัติท้องถิ่นต่างๆได้นะครับเรื่องนี้จึงเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สมาคมไม่ยอมนะครับก็เลยนำความไปแจ้งความไว้หลายสน.และและนำเอาหลักฐานในการแจ้งความทั้งหมดเนี่ยมายื่นให้กกต.ในวันนี้เพื่อใช้ประกอบในการวินิจฉัยว่า จะรับรองผู้สมัคร ทั้งผู้ว่าและก็สกหรือไม่นะครับ
โอเค
ไม่ตื่นเต้นเลย
อาจารย์วันนี้ถือเคล็ดอะไร
ฮะ
ออกจากบ้านไหมคะ มีเคล็ดอะไรออกจากบ้านไหมคะวันนี้
ไม่มีอะไรครับเริ่มสะดวกครับ
อ๋อ แล้วคุณแม่ได้ให้พรอะไรไหมคะอาจารย์
โอ้โทรมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเลย
โอ้
ก็บอกให้ ตั้งใจดีทำดีๆ
ค่ะ แล้วน้องแสนปิติมี
เออลืมโทรหาป่ะ
พูดอะไรถึงไหมค่ะ
เดี๋ยวต้องสายโทรหลังจากนี้ครับ
ค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นพอหลังจากรู้ว่ากกตรับรองคือน้องได้ได้คุยอะไรกับอาจารย์ไหมคะ
เขาบอกเขาก็โทรมาคุยธรรมดา
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับทุกคน ไม่ตื่นเต้นเลยครับ ไม่เคยทำกันครั้งแรก เดี๋ยวเราดูกันครั้งแรก ไม่ใส่หลายหนแล้ว
ต่อไปนี้เราจะเรียกว่าอาจารย์ไม่ได้แล้วเราต้องเรียกว่าท่านผู้ว่า
หล่อไหมวันนี้หล่อไหม เรียกอาจารย์เหมือนเดิมอะ ครับ
เรียกท่านอาจารย์ผู้ว่าเลยไหมคะ
ไม่ต้องมีเรียกอาจารย์ไม่ต้องมีท่านหรอกครับ
อาจารย์จะเปิดตัวทีม
เออไม่ได้เผยเหรอเปิดยัง
เปิดเปิดไปแล้วไหมเปิดไปแล้วเปิดไปแล้วยังไม่เป็นทางการ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเผยที่ศาลาแล้วกันนะ
ที่ศาลากรุงเทพหนึ่ง
ครับไปเดี๋ยวเขารอกันไปเถอะ
ค่ะโอเคค่ะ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 
ขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับทุกคนครับ นะเฉพาะคนที่จำเป็นถึงมาเดี๋ยวได้เจอทุกคนแน่
อาจารย์คะพอดีว่าตอนนี้คุณศรีสุวรรณอยู่ในรายการของ
ค่ะ
Workpoint อาจารย์อยากจะบอกอะไรบ้างคะ
อ๋อ ขอบคุณนะครับที่ช่วยกรุณาตรวจสอบแล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยครับแล้ววันหลังก็คงได้เจอกันครับ
อาจารย์เห็นเขาบอกว่าตอนนี้งบกทมเหลือแค่เก้าสิบล้านพอไหมคะ
ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ท่านเดี๋ยวให้ท่านลองไปดูเพราะว่าคงมีงบเหลือจ่ายอยู่แต่ว่าโครงการเราไม่ได้ใช้เงินเยอะอันไหนที่ไม่ใช้เงินก็ทำได้เลย
หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดไว้วันที่สามสิบจะตัดสินว่าชัชชาติจะรับรองไม่รับรอง ปรากฏว่านะครับเลื่อนมาหนึ่งวันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือม็อบสามนิ้วมีการไปตั้งแคมเปญบนช้าง ดอท คอม ที่จะปลด พี่ศรีสุวรรณจันยานะครับเลขาธิการมูลนิธิโลกร้อนและแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ล่าชื่อกันว่าเนี่ยจะปลดพี่ศรีสุวรรณจันยาล่าชื่อปลดศรีสุวรรณแล้วก็มีการจัดแคมเปญขึ้นมานะครับโทรศัพท์ไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้ด่ากกต.เร่งต้องมีการรับรองชัชชาตินะครับ เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครซึ่งต่อมากกต.ก็รับรองชัชชาติก็ได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครส่วนเรื่องที่มีการสอบสวนเนี่ยก็รอลุ้นนะช่วงบ่าย นะครับว่าจะดำเนินการหรือไม่ซึ่งสุดท้ายก็มีการรับรองเป็นการชั่วคราวซึ่งกระบวนการสอบสวน นะครับก็ยังคงดำเนินต่อไปฮะหลังจากที่พี่ศรีสุวรรณจันยาไปร้องไม่ถอดป้ายไปร้องเรื่องสัญญาว่าจะให้ ป้ายสามารถเอาไปเป็นกระเป๋าได้เรื่องนี้จึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าจะสามารถถอดถอน นะครับศรีสุวรรณจันยาออกจากเลขาธิการมูลนิธิโลกร้อน นะครับและองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ ในเชิงงานสังเคราะห์แบ่งเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นแรกการจะไปถอดถอนพี่ศรีสุวรรณจันยาเนี่ยออกจากมูลนิธิโลกร้อนเนี่ยถอนได้ไหมไม่ได้นะ ไม่ได้ นะฮะ องค์กรสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญน่ะเหมือนกันที่เขาเป็นน่ะจะไปถอดถอนเขาได้ไหมไม่ได้ทำไมถอดถอนไม่ได้มันเป็นเรื่องภายในองค์กร มูลนิธิสมาคมเขาเรียกว่าเป็นองค์กรเอกชนเป็นนิติบุคคล เป็นองค์กรที่ ไม่แสวงหาผลกำไร การจะจัดตั้งองค์กรดังกล่าวจะต้องมีคนกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง นะครับร่วมกันในการจัดตั้งเพื่อทำตามวัตถุประสงค์นั่นหมายความว่าการจะปลดออกการจะไล่ออกการจะให้ย้ายการจะให้เปลี่ยนตำแหน่งเป็นเรื่องภายในองค์กร นะครับจะไปล่ารายชื่อปลดเขาไม่ได้นะละเมิดต่อกฎหมายนั่นหมายความว่าพี่ศรีสุวรรณจรรยาสามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้จากคนเหล่านี้คนที่ล่าชื่อนะครับคนที่สร้างแคมเปญ นะครับคนที่ลงชื่อสามารถเอาผิดตามกฎหมายได้ทุกคนเลยนะอันนี้คือประการที่หนึ่ง นะครับประการที่สองนะครับสิ่งที่พวกเราควรจะรู้คือการที่ มีการตั้งแคมเปญโทรศัพท์ไป นะครับด่าคณะกรรมการการเลือกตั้งโจมตีคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องรับรองชัชชาติให้ได้ อันนี้มีความผิดตามกฎหมายนะข่มขู่ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับถ้าไปดูหมิ่นก็โดนข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานอีกนะครับเรื่องนี้มันสามารถตรวจสอบได้โทรศัพท์เข้าไปหมายเลขมันบอก นะครับหมายเลขบอกชื่อที่อยู่ระบุบุคคลได้ชัดเจน สิ่งเหล่านี้ใช้กฎหมู่ทั้งนั้นเลยเหนือกฎหมายจำได้ไหมฮะ ม็อบสามนิ้วจะอ้างเรื่องของเดโมคราซีหรือประชาธิปไตยสุดท้าย ปากประชาธิปไตยแต่การกระทำกลายเป็นเผด็จการนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยพวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
ยากแค้นเคย แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกฉานซ่านเซน แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนานเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงและรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน